สูตรเร่งดอกเร่งผลมีประโยชน์ค่อนข้างมากช่วยในการติดดอกออกผลให้กับพืชทำให้พืชดอกดกติดผลได้ดีนำไปใช้กับพืชไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลวิธีทำนะครับเติมผงชูรสลงไปในเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน1ช้อนโต๊ะปิดฝาขวดให้แน่นทำการเขย่าให้ผงชูรสละลายสามารถนำไปใช้งานได้เลยการนำไปใช้งานครับนำไปผสมกับน้ำใช้ในอัตราส่วนสูตรเร่งดอกเร่งผล2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรเป็นการฉีดพ่นหรือว่าราดรดก็ได้อาทิตย์ละ1ครั้งช่วงสายๆใช้กับพืชที่กำลังจะให้ผลผลิตหรืออยู่ในช่วงกำลังจะติดดอกออกผลไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกหรือว่าไม้ประดับหรือว่าไม้ผลอย่างเช่นพวกพริกมะเขือมะเขือเทศถั่วฝักยาวมะม่วงมะนาวมะละกอเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามิน B กระตุ้นให้ติดดอกออกผลผงชูรสก็มีกรดอะมิโนช่วยในการกระตุ้นการติดดอกออกผลเช่นกันจึงนำเอา2ส่วนนี้มาผสมรวมกันเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำมีสารที่ช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการติดดอกติดผลเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ลดต้นทุนในการทำการเกษตรทำแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยอย่างนะครับใช้กับพืชได้หลากหลายสำหรับสูตรเร่งดอกเร่งผลสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสูตรเร่งดอกเร่งผลครับการที่เราคิดค้นสูตรเร่งดอกเร่งผลสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปใช้กับพืชชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ผล สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ครับก็มีเครื่องดื่มชูกำลังชนิดไหนก็ได้จำนวน1ขวดผงชูรสเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ใช้1ช้อนโต๊ะกรวย ช้อนตวงครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังครับมีวิตามิน B อยู่เป็นจำนวนมากช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการติดดอกออกผลส่วนผงชูรสนะครับก็มีกรดอะมิโนช่วยในการกระตุ้นการติดดอกออกผลเช่นกันครับเราจึงนำเอา2ส่วนนี้มาผสมรวมกัน วิธีทำนะครับเราก็เติมผงชูรสลงไปในเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน1ช้อนโต๊ะ จากนั้นปิดฝาขวดให้แน่นเสร็จแล้วก็ทำการเขย่าให้ผงชูรสละลายนะครับ ทำการผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย การใช้งานเราก็จะนำมาใส่ถังฉีดพ่นใช้ในอัตราส่วนสูตรเร่งดอกเร่งผล2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตร ทำการปิดฝาถังแล้วก็เขย่านำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับในวันนี้จะนำมาใช้กับมะเขือพวงซึ่งอยู่ในช่วงกำลังจะให้ผลผลิตโดยเราจะทำการฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับ การนำไปใช้งานครับเราก็จะนำสูตรเร่งดอกเร่งผลไปผสมกับน้ำเป็นการฉีดพ่นหรือว่าราดรดอาทิตย์ละ1ครั้งในเวลาช่วงสายๆใช้กับพืชที่กำลังจะให้ผลผลิตหรืออยู่ในช่วงกำลังจะติดดอกออกผลใช้กับพืชได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกหรือว่าไม้ประดับหรือว่าไม้ผลพืชผักสวนครัวก็อย่างเช่นพวกพริกมะเขือมะเขือเทศถั่วฝักยาวไม้ผลก็มะม่วงมะนาวมะละกอนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่การทำสูตรเร่งดอกเร่งผลสูตรนี้มีประโยชน์ค่อนข้างมากจะช่วยในการติดดอกออกผลให้กับพืชทำให้พืชดอกดกติดผลได้ดีเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำมีสารที่ช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการติดดอกติดผลเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรทำแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยอย่างนะครับใช้กับพืชได้หลากหลายสำหรับสูตรเร่งดอกเร่งผลสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ